ก็สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ก็มาอยู่กับ ผมอีกครั้ง วันนี้ผมจะมา บอกว่ารีวิวเจ้า E100 นะ เพราะว่า ก็มีใครหลายคนที่แบบว่าสายนี้มันดีไหมมันดีครับ สายนี้มันดี และใครที่กำลังรอมอดอยู่ ก็โชคร้ายเลยนะ เพราะว่ามอดเขามันก็ยังไม่เข้านะครับ คือผมก็รออยู่เหมือนกันมอดควันมอด PC มอดเสียงปืนอะไรแบบนี้ คือเสียงปืน patch ใหม่มันน่าเกลียดมาก ประมาณนั้นแหละ ผมก็รออยู่เหมือนกัน เขาก็ไม่ทำให้ คือแบบว่า ผมไม่ใช่คนทำไง ถ้าผมเป็นคนทำอะผมได้แล้วแหละ ผมทำเองผมอันนี้แล้ว แต่ผมทำไม่เป็นไง ผมก็รอเขาเหมือนกัน วันนี้ผมจะมา <coughs> สอนลงมอด มันเป็นมอดหนึ่งนะ ที่แบบว่าอยู่ใน Forbid นะ ก็ แอป Forbid ใครที่อยากจะลงมอด ใครที่อยากแบบว่า เอ้ยพี่ไปโหลดมอดได้ที่ไหน ไปลงมอดได้ที่ไหน ลงได้ใน Forbid นะ โหลดได้ในแอป Google Play Store ได้ใน Android นะครับ Android iOS ก็ iOS อะไรอะไรนี่แหละ iOS น่าจะ โหลดได้ในแอป Play Store นั่นแหละ เอาง่ายๆ อันนี้ผมก็ จะมาบอกว่าคันนี้มันใช้ค่าประสบการณ์ค่อนข้างที่จะเยอะนิดนึง ในระดับ tier 10คือประมาณ 250,000 นะ ใครที่ไม่มีส่วนลด ใครที่ไม่มีอะไรก็ เสียใจด้วยนะครับ เพราะว่ามันก็ค่อนข้างเงียบแพง ใครที่ยังไม่รู้ว่าแอป Forbid โหลดได้ที่ไหน เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างเลยใน Google Play Store เด้อ วิธีลง วิธีเล่นยังไงอ่ะ เดี๋ยวไปดูกันครับ แต่ว่า ไอ้คันเนี้ย มาพูดเรื่องรถกันเถอะ ไอ้คันเนี้ยเกาะมันหนานะ แต่ผมว่ามันหนา แต่ว่ามันเจาะเกาะน้อยไปนิดนึงผมว่า คือ ปืนเดิมมันเนี่ย มันน่าจะเจาะสักโล200 260 270อันนี้ผมใส่อันนี้เฉยๆนะ ผมใส่เจาะเกาะนะ ถ้าผมไม่ใส่เจาะเกาะผมใส่โหลดเร็วนะ คือมันจะเจาะอยู่ที่258คือมันยิงรถตัวเองแทบไม่เข้าเลยในระดับ tier 10มันเจาะแค่นี้อ่ะ คือแบบ วัดอะไรวะ คือแบบ มึงน่าจะเจาะเยอะกว่านี้นะ คือรถมึงแบบปืนมึงก็โหดไง ปืนมัน150มิลน่ะ แต่ว่ามันเจาะเกาะแค่นี้มันจะไปยิงใครเข้าอ่ะ จริงไหม เดี๋ยวไปดูกันเลยว่า มันลงยังไงนะ เดี๋ยวผมจะพาไป นี่กดเข้า Forbid นะ มันจะหน้าตาเป็นอย่างเงี้ย ตัว F อ่ะ ใครที่ยังไม่รู้ก็ดูไว้นะครับ นี่ก็กดไปที่ mod นั่นแหละ กดไปที่ What Bit นะครับ World Tank นะ อย่าไปกด Tank อย่าไปกด Tank Company นะ นี่ครับ ก็เลื่อน scroll ข้างบนได้เลยเพราะว่ามันจะมี skin มีอะไร มี skin มี joystick มีอะไรแบบนี้ มี interface มี modpack มี sound มีเสียง มีอะไรแบบนี้ครับ ก็ไปหาลงกันได้เลยนะ อันนี้คือ mod skin นะ มันจะมี mod skin หนึ่งที่ผมใช้เป็น mod skin E100อยู่ตรงนั้นแหละ อันนี้คือจอยสติ๊กนะ ก็แผ่นควบคุมมาแหละ เอาง่ายๆ ตรงควบคุมมี Minecraft ด้วย เฮ้ย ใครทำไว้เหี้ย ตรงนี้จะเป็น map ครับ ก็ map แล้วก็มาที่ interface ครับผม เข้า interface เลยนะ นี่ interface ก็จะเป็นแบบ <coughs> อันนี้ผมแนะนำเลยนะ เวลาแบบมีคนยิงมาเห็นไหม มันจะแบบ ก็เรียกไง มันจะขึ้นเป็น damage แต่มันสวยอะแค่นั้นแหละ แนะนำให้ใช้นะ อันนี้คือ modpack นะ ก็หาเลื่อนดูเอาครับ มันจะอัปเดต มันอัปเดตตลอดครับ แอปนี้คือไม่เหมือน modpack พวกอื่นนะ อันนี้คือเสียงครับ นี่ ใครจะลงก็กด install นะ รอ3 2 1นะ พอรอเสร็จปุ๊บ มันจะขึ้นให้กดอันนี้ ให้กดตัวขวามือเนี่ย ตัวคำว่า yes อ่ะ เดี๋ยวรอนะครับ มันโหลด รอโหลด พอโหลดเสร็จ มันจะขึ้นคำว่าให้เราลงว่า what bit หรือ tank bit อะไรสักอย่างนี่แหละ เนี่ย มันจะเป็น tank bit กับ what bit ให้ลงคำว่า what bit นะครับ กดไปเลย what bit แหละ รอนะครับ รอมันโหลดเสร็จนะ คือถ้าโหลดเสร็จนี่ก็คือลงเสร็จแล้วครับ สามารถเข้าเกมแล้วกดเริ่มกดเล่นได้เลยครับ ไม่มีอะไรนอกจากนี้แล้ว คือไอ้พวก mod ที่เป็นไฟล์ใช่ไหมล่ะ คุณก็ต้องมาแบบเฮ้ยอัพ patch ใหม่แล้ว คือ mod ใช้ไม่ได้ พออัพ patch ปุ๊บ mod หาย mod เด้งใช้ไม่ได้ mod เป็นสีม่วงสีฟ้า อย่างนั้นแหละ คือตัวนี้จะไม่มีปัญหาเลยเพราะว่ามันจะอัปเดต mod ให้เราอะตาม Google Play Store คืออัปเดต patch for bit อัปเดต patch ปุ๊บไอตัวนี้ก็จะอัปเดตตามอะไรประมาณนี้ ก็ย้ำอีกครั้งนะครับว่าใครที่กำลังรอ mod ควันรถ PC อยู่ หรือ mod เสียง หรือ mod อะไรก็ช่างครับ คือตอนนี้มันยังไม่เข้านะ mod ยังไม่มีนะ ผมก็รออยู่เหมือนกัน ผมก็ไม่ได้ใช้อยู่เหมือนกันเนี่ย ผมลบไอ้นี่รอแล้วเนี่ย มันก็ยังไม่มานะ ก็น่าดูทรงแล้วน่าจะอีกนานอยู่ ครับกดวัดบิด นี่ครับทำแบบนี้ครับ ทำแบบนี้ทุกๆครั้งเลยที่ลงมอดทุกๆอันเลยไม่ว่าจะอันไหนก็ทำแบบนี้ครับ มันก็จะได้ครับไม่มันก็จะแบบ ก็แค่นั้นน่ะก็โหลดพอโหลดเสร็จก็เข้าเกมเล่นได้เลยประมาณนี้ ผมว่ามันดีนะมันไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลย โหลดเสร็จแล้วกดข้ามโฆษณาครับ กดกากบาทออกไป นี่เสร็จแล้วครับ สามารถเข้าเกมแล้วก็เล่นได้เลยนะ นี่ อันนี้เป็นแอป Booster นะครับใครที่สนใจอยากได้ก็ โหลดได้ใน Google Play Store ราคา10 บาทนะครับ ปึ๊บเข้ามา นี่ ผมจะแนะนำนะว่าใครที่ไม่ได้เปิดเสียงรถถังประจำชาติไว้ให้เปิดนะครับถ้าลงมอดเสียงนะให้เปิด เสียงพลรถถังประจำชาติไว้ นี่เปิดติ๊กถูกเหมือนผมเลย แล้วผมจะพาไปเทสกันว่าเสียงมันเป็นยังไงเสียงมันดีไหม เดี๋ยวไปดูกันเลย กดเล่นไปนะ นี่ครับ ก็ตามนี้เลยครับ
Fahr los!
รับชมให้สนุกนะครับ ตอนนี้ผมก็ไม่ได้เล่นโหดอะไรแต่ว่าผมมาทดสอบมอดให้ดูว่า มอดเสียงมันเป็นอย่างนี้นะ ผมว่ามันค่อนข้างที่จะดีแหละแต่ว่า ผมไม่แนะนำให้ลงมอดเป้านะ มอดเป้าไอ้ Forbid เนี่ยมันมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งคือเวลาที่แบบ เราไอ้นี่เราเล็งอะคือแบบเป้ามันไม่ตรงอะ คือเป้าอยู่ตรงนึงกระสุนมันไปตรงนึงอะไรแบบนี้เป้ามันจะแบบเอียงๆนิดนึงนะ คือถ้าใครที่ลงก็ทำใจนะครับ แล้วก็ไอ้เป้าจุดๆอ่ะ ผมว่ามันไม่บานเท่าไอ้เป้าไอ้นั่นนะที่เราลงนะไอ้เป้าที่ลงผมรู้สึกว่ามันบานมากเลย มันยิงยากอะผมก็เลยลบออก ก็เชิญรับ ชมให้สนุกนะครับ
Gegner getroffen! Gegner getroffen!
Kette getroffen! Gegnerisches Fahrzeug zerstört! Treffer, aber kein Durchschlag. Kette verloren! Wir sitzen hier fest! Raus hier! Das Fahrzeug ist Geschichte!